ทุกย่างก้าวในชีวิตของเราล้วนมีคุณค่า ไม่มีย่างก้าวใดดีกว่าการก้าวไปข้างหน้า และไม่มีที่ยืนใดแข็งแกร่งกว่าการที่เรายืนด้วยลำแข้งของตัวเอง จริงไหม การยืนที่มั่นคงที่สุดคือ การที่เรายืนด้วยขาของตัวเราเอง แม้มันจะเหนื่อย แต่เป็นความเหนื่อยที่ได้มาอย่างน่าภาคภูมิใจที่สุด จริงไหม ถ้าเรามั่นใจว่าในสิ่งที่เราทำอยู่นั้น เป็นสิ่งที่ดีและถูกต้อง ชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของคน จะรวยจะจน เราก็เดินด้วยขาของตัวเราเอง จริงไหม อย่ากลัวเลยค่ะ ที่จะก้าวไปข้างหน้า แม้มันจะก้าวไปอย่างช้าๆก็ตาม เพราะทุกก้าวที่เราเดินทาง ล้วนเต็มไปด้วยคุณค่าของการใช้ชีวิตของตัวเราเอง จริงไหม อย่าสูญเสียความเป็นตัวตน เพราะขี้ปากของคนเลยค่ะ เพราะบางทีปากของเขาเขาไม่ได้มีค่าพอที่จะมาทำลายความเป็นตัวของตัวเราเอง จริงไหม